สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมา กินส้มตำกันนะคะ ซึ่งวันนี้พิกัดอยู่ที่ท่ายางอีกแล้วนะจ๊ะ อยู่ในจุดหนึ่งของอำเภอท่ายาง ซึ่งตอนนี้ เรามาถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เมนู สั่งแล้วด้วยนะจ๊ะ ตับหวานสิจ๊ะ มีคนชอบกินตับหวาน ไก่ย่างไหมจ๊ะ 60 คอหมู 60 120 120 200
อะไรที่เป็นแม่นยำ
คอหมู 1อะไรอีก ส้มตำทอดมีใช่ไหมอ่ะมี ยำหัวปลี ต้มยำทะเล ต้มแซ่บ ขนมจีน ข้าวเหนียว อะไรอีก มีอะไรอีกไหม ยำกุ้งสด หรือว่าตำกุ้งสด ตำปูปลาร้ากุ้งสด ส้มตำข้าวโพดกุ้งสด ชื่อร้านนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อะไรนะ ร้านส้มตำแซ่บนัว คิดถึงส้มตำต้องแซ่บนัว ชอบสโลแกนว่ะ มากินตั้งนานหลายปีแล้วนี่เพิ่งอ่านสโลแกนแล้วเนี่ย คิดถึงส้มตำต้องแซ่บนัว แล้วก็เมนูแนะนำมาที่นี่ต้องกิน คอหมูย่าง
คอหมูเฉยๆ
คอก็หมูอ๋อ คอหมูจ้ะ คอหมูย่าง แล้วก็
คอหมูเฉยๆเฉย
คอก็หมูอ๋อ คอหมู อะไรอีกนะ ยำหัวปล
ส้มตำทอดี
ส้มตำทอด มีชานม นมสดชาเขียวด้วยนะจ๊ะ
กินยำหัวปลีไหม
แล้วก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะจ๊ะ ระหว่างนี้กินน้ำก่อน
ปิดลง
<laughs> ปิดแล้วไม่ทัน ไม่เข้านะคะ ไม่เข้า ไม่เข้านะคะ แต่ถ้าอยากเข้า เข้าได้นะคะ
Okay.
เผื่อแบบว่ามีน้ำแบบว่าเป็นน้ำอาจจะเป็นนมสดโกโก้ ชานมโอวัลตินอะไรเงี้ย เป็นเจ้าไหนที่แบบกลุ่มสตรีอะไรเงี้ย SML กองทุนหมู่บ้านอะไรอยากเข้าเข้าได้นะ พูดขนาดนี้ไม่เข้านี่เสียใจแล้วแหละ เสียใจแล้วแหละ เราต้องย้ายโต๊ะเหมือน EP ที่แล้วอีกไหม
ไม่ได้
ย้ายเหมือนร้านที่แล้วอีก ไปกินร้านไหนต้องย้ายโต๊ะทุกร้าน
เพื่อให้ได้มุมเพื่อให้
ไปให้ทั่วมี 20 โต๊ะไป 20 ร้าน เอ้ย
ลูกค้า
ทั้งร้านมี 20 โต๊ะ ไปให้ครบ 20 โต๊ะเลย
Okay.
ชมไงทำเพื่อผู้ชมได้เห็นมุมดีๆ
ผู้ชมจะได้รู้สึกว่าโอ้มันเป็นวิวว่าสั้น
ไงวิวที่
แล้วคนดูก็ช่วยกันแชร์ไปด้วยนะคะ ตอนนี้เรามีเพจแล้วนะจ๊ะ ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะคะ ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ตากล้องนี่ โอ้โห มืออ่อน มืออ่อน แขนขาไม่มีแรง ไปทำอะไรมา สั่นทุก EP ไปจ้า
ซื้อ ให้ได้ซื้อบอก
อะไรนะกิมบอลกิมบอลเข้าได้นะจ๊ะเรารับหมดจ้ะ รับหมดรับจบที่เราเลยจ้ะ มันไม่ <laughs> มีความรู้สึกอื่นนอกจากความรู้สึกว่าหิว เพราะว่าเมื่อเช้าตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าว สำหรับใครที่บอกว่ายังไม่กินข้าวกินส้มตำมื้อแรกของวันมื้อเช้าเนี่ยมันจะท้องเสียมันเป็นยังไง ไม่ได้อ้างอิงผลการวิจัยใดๆนะคะอยากจะบอกว่าความเป็นจริงก็คือถ้าสมมุติว่า คืนก่อนหน้านั้นคุณไปกินอะไรที่มันเผ็ดๆเปรี้ยวๆอยู่แล้วเช่น ยำ น้ำลายไหล น้ำลายไหลเนี่ยมาบ่อยที่สุดทุก EP มื้อแรกอะที่กินส้มตำแล้วท้องเสียจริงๆก็คือว่า กระเพาะเราอะ มันยังไม่พร้อม มันมีน้ำย่อยคือมันเป็นกรดอยู่แล้วไงแล้วก็กินอะไรเผ็ดๆเปรี้ยวๆเข้าไปอีกอะมันก็เลยท้องเสียเพราะฉะนั้นคืออย่าโทษส้มตำกลับไปดูตัวเองก่อนเพราะฉะนั้นก่อนจะไปกินส้มตำกินอย่างอื่นไปก่อนเช่น
ส้มตำไม่ผิด แกไม่ดี
เนี่ยร้านนี้มีอะไรเนี่ยร้านนี้มีข้าวเหนียวนะกินข้าวเหนียวก่อนแล้วก็มีคอหมูก็กินคอหมูก่อนก่อนจะไปกินส้มตำไม่ได้
Okay. Okay.
มันไม่มีจาน แล้วจะกินยังไง ไปเอาจานมาดู หิว ฮะ อะไรนะ ทำไม
จาน คือชีวิตเธอมันโบ๊ะบ้ามันผิดจังหวะ
ไม่ได้ เอาไว้ตากล้องชอบกินขนมจีน เราชอบกินข้าวเหนียว ไม่
ขนมจีนอร่อยกว่า
ข้าวเหนียว
ขนมจีน
ข้าวเหนียว
ขนมจีน
ข้าวเหนียวอร่อยกว่า
ขนมจีนอร่อยกว่า
ทุกคนตัดสินมานะ กินส้มตำส้มตำกับขนมจีนหรือว่าส้มตำกับขนมจีนเอ้ย หรือว่าส้มตำกับข้าวเหนียวอร่อยกว่ากัน คอมเมนต์มานะว่าข้าวเหนียวอร่อย
เสียงเราไม่ถึงนี่เราแพ้เลยนะ
ข้าวเหนียวอร่อย
เสียงเราไม่ถึงไมค์นี่เราแพ้เลยนะ
ข้าวเหนียวอร่อย
เอาไมค์มาดิ
นี่
เอาไมค์มาดิ ขนมจีนอร่อยทุกคน
<laughs> ไม่ได้ยิน ตากล้องมันอยากพูดอะ แต่เราไม่ให้ไมค์หรอก
ขนมจีนอร่อยทุกคนคอมเมนต์มาว่าขนมจีนอร่อยเห็นขนมจีนไหม
ไมค์จะต้องอยู่ที่เรา ไม่
ขนมจีนน้องที่ขาวๆ
ไม่
ข้าวเหนียวเป็นสีเหลืองกว่าขนมจีนขนมจีนต้องอร่อยกว่าอยู่แล้ว
ไม่ ไม่
No.
อย่าไปมองอย่าไปมอง
<laughs>
อย่าไปมองข้าวเหนียวค่ะ
ไม่
ขนมจีนขนมจีนอร่อยที่สุด
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอร่อย
ขนมจีนอร่อยที่สุด
ข้าวเหนียวต้องอร่อยที่สุด
ขนมจีนอร่อย
เลิก <laughs> คัดคัดคัด
Okay.
นี่ เริ่มจากอันนี้เป็นต้มแซ่บ ต้มแซ่บอะไรไม่รู้ไม่บอกนะว่ามันเป็นต้มแซ่บอะไร รู้แต่ว่าต้มแซ่บ กระดูกหมูไหม ไม่กระดูกนะติดเนื้อมาด้วย นี่ตับหวาน ตับหวานนะคะ พอเห็นป้าถือถาดมาเราก็จะคิดว่าเป็นของเราไว้ค่ะมันครบแล้วอะ คำต่อไป นี่ อันนี้คือเมนูที่เด็ดที่สุด เมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าอันเนี้ย มันเป็นเมนู แรกอะสมัยก่อนอะ ตอนที่ ไอเนี้ยส้มตำทอดมันยังไม่ฮิตอะ ร้านเนี้ยทำเป็นเจ้าแรกๆเลย ทุกวันนี้ก็ยังอร่อยอยู่ นี่มันมีอันนี้ด้วย มันมีงาด้วยนะ เห็นไหมเห็นไหม ใส่ใจทุกรายละเอียด
ไม่โฟกัสมาเลย
มีงาด้วยแง่เอาตายห่า แล้วก็อันนี้กับอันนี้นี่ตีคู่กันมาเลยนะสมัยนั้นอะ 3-4 ปีที่แล้วอะ แล้วก็ ต้องชิม ไม่ชิมหรอกเดี๋ยวก็กินหมด อันนี้คืออะไร อันนี้คือคอหมู ไม่ใช่คอหมูย่างนะสั่งว่าคอหมูย่างนี่ผิดนะ เพราะในเมนูนะคอหมูเฉยๆคอหมูย่าง
คอหมูเฉยๆ
คอก็อ๋อคอหมูจ้ะคอหมูย่าง แล้วก็
คอหมูเฉยๆ
คอก็อ๋อคอหมู คืออันเนี้ย เขาทำวิธีอะไรสักอย่างไม่รู้อะ มันไม่ใช่ย่างอย่างเดียว มันเป็นเคล็ดลับของร้านนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ อันต่อไปอันนี้เป็นเมนูที่มา ล่าสุด ไม่ใช่เมนูเมื่อวานหรือเมนูวันนี้ เมนูล่าสุดของร้านนี้ประมาณ2 ปีที่แล้ว แล้วก็ฮอตฮิตมาจนถึงทุกวันนี้ มันคือยำหัวปลีแล้วก็กุ้งก็ตัวใหญ่ด้วย อร่อยมาก
ผมเข้าไป
ผมมาอร่อยมาก ผมเข้าปาก นี่ค่ะ มันกรอบๆนะกรอบอร่อยเปรี้ยวหวานพอดีเลย แล้วก็ที่สำคัญกุ้งตัวใหญ่มาก กุ้งค่ะ
ตักขึ้นมาบนช้อนสิคะไม่ได้ค่ะ
นี่ค่ะ เอาเด้ง
ให้ดูกุ้งของให้ดูค่ะ
นี่ค่ะ นี่ทุกคน ตากล้องก็ถ่ายไปนะคะ อย่าลืมนะข้าวเหนียวอร่อยที่สุด
มา ขนมจีน
เดี๋ยวกินทั้งข้าวเหนียวกินทั้งขนมจีนเลย
แล้วตากล้องอะ
ตากล้องก็ถ่ายไปดิ
เรากินอะไรอะ
กินละ อันนี้เมื่อกี้ไม่ได้ชิมให้ดู ได้ยินเสียงไหมมันกรอบมากนะทุกคน กรอบแบบไม่มีอะไรกั้น กรอบแล้วก็เด็ด ไม่เด็ดไม่พามา ให้ดูอีกที ให้ดูอีกที นี่ ให้ดูอีกทีนะทุกคน ให้ดูอีกที ได้ยินเสียงกรอบไหม ต้องรีบกิน รีบกินข้าวเหนียวตามเพราะว่ามัน อันนี้ให้กินแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ คือแบบว่าอีตอนกินนี่ต้องปาดเหงื่อ อิ่มมากทุกคน คืออิ่มแบบไม่เหลืออะไรเลย แต่มันเหลือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอร่อยที่สุด คือข้าวเหนียวมันก็แน่นนิดนึงนะ ก็คือไม่เหลืออะไรเลยแหละ เหลือแต่ข้าวเหนียว สำหรับร้านนี้นะคะ ก็อย่างที่เห็นกันนะทุกคน เมนูเขาก็มีแนะนำหลายอย่างที่เราได้บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำเลก็มาง่ายด้วยนะคะ ส่วนร้านก็เป็นสไตล์บ้านๆ อบอุ่นแบบเป็นกันเองนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ว่าอยากจะมาตามก็คือสามารถที่จะ มาตามเราได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้เราด้วยนะคะ เน้นว่าแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการมากดไลค์ กดแชร์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ กด Subscribe แล้วก็ แฟนเพจ Facebook ของเราก็มีแล้วนะคะ ก็อย่าลืม กดถูกใจแฟนเพจไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญกดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อนๆจะได้ดูแล้วก็กดไลค์ให้เราอีกนะคะ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งในละแวกนี้อยู่ในอำเภอท่ายางเหมือนกัน ไม่ไกลจากร้านนี้เท่าไหร่นะคะ นั่นก็คือร้านครูบีพี่น้ำฝน หรือว่าร้านน้องน้ำฝนนั่นเอง ร้านหมูกระทะที่ใครๆก็ว่าเด็ด น้ำจิ้มรสเด็ดที่สุดนะคะ ที่สุดในใจละกัน ใครอยากรู้อยากลองว่าเด็ดแค่ไหนก็ไปตามชิมกันนะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ แล้วอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่ EP หน้าว่าเราจะพาไปกินร้านไหนอีกนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ
ก็อย่าลืมคอมเมนต์เรื่องข้าวเหนียวกับ
ไปแล้ว ปิด ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จภารกิจของวันนี้ กลับบ้านกัน
มีความพยายามตัวเอง
<laughs> มีคนใช่ เพราะว่า มันอิ่มมาก ไป ปิดกองกลับบ้าน บ๊ายบาย